หลังจากนี้เขาคิดจะทำอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนเนาะว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนนะคะ จะมีพลังงานตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิกนะคะ 3เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน 1ดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุลกุมนะคะ แล้วก็1ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีพลังงานของคนราศีพิจิก คนธาตุดิน คนธาตุลม แล้วก็คนธาตุไฟ พลังงานของตัวเขาเองค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเดทน่าจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณ อาจจะมีการหยุดพูดหยุดคุย หรือว่าหยุดความสัมพันธ์กันไปก่อนหน้านี้นะคะ น่าจะมีการอยากจะหันมากลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ ถ้าคุณมีเพื่อนอยู่ในแวดวงเดียวกันในกลุ่มเดียวกัน เขาอาจจะขอเพื่อนคุณเป็นกาวใจนะคะ ในการประสานให้คุณทั้งสองคนได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันก็ได้นะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะ เรามาดูกันเนาะว่าเขาจะทำอะไรอีกนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะแฮงแมน ความสัมพันธ์ที่นิ่งกันไปเงียบกันไป อาจจะต่างคนต่างเงียบ เพราะว่าต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่านะคะ 8 เหรียญ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดคุยติดต่อกันนะคะ แต่ว่ายังคงเก็บหัวใจไว้ให้คุณนะคะ ความรู้สึกที่เขามีความรักที่เขามี เขายังไม่ได้มอบให้กับใครนะคะ เขายังคงเก็บไว้ให้กับตัวเองนะคะ The Chariot นอกจากมีพลังงานของการอยากเริ่มต้นนะคะ การอยากกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกัน ยังอยากเดินทางมาด้วยนะคะ อยากติดต่อมาหา อยากเดินทางมาหา อยากมาพบหน้า อยากมาพบเจอนะคะ 9 เหรียญ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวให้มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ 9 เหรียญก็คือคนที่สมบูรณ์เพียบพร้อม หน้าที่การงานการเงิน แต่ว่าด้านหัวใจของเขายังไม่ได้มีใครนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ชัดเจนกับใคร ยังไม่ได้ให้สถานะกับใคร หรือว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเขามีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ 6 ถ้วย พลังงานของการรีเทิร์น การวนกลับมา มามอบความรักความผูกพันให้กับคนเดิมคนที่อยู่ในใจนะคะ คิงถือถ้วย คนที่ผ่านการทบทวนหัวใจตัวเองแล้วนะคะ รู้แล้วว่าคนที่เขาอยากดูแลอยากปกป้อง อยากใช้ชีวิตหรือว่าอยากให้เป็นคู่ชีวิตของเขาคือใครนะคะ มีความชัดเจนในใจนะคะ ควีนถือดาบ รู้ใจตัวเองนะคะ หนึ่งเดียวที่อยู่ในใจเขาคือใคร หรืออาจจะหมายถึงพลังงานของตัวคุณนะคะ แม้ว่าคุณจะมีกำแพงกั้นระหว่างเขา หรือว่าเขาต้องฝ่าฟันปัญหา อุปสรรคมากมายขนาดไหนเพื่อที่จะชนะใจคุณอีกครั้ง ยังไงเขาก็จะทำให้ได้นะคะ พลังงานของเขาคนที่คุณนึกถึงนะคะ น่าจะเป็นคนเก่าคนที่มีประเด็นกันนะคะ หยุดพูดหยุดคุยหยุดความสัมพันธ์กันไปเนาะ มีการพักไป มีการเว้นระยะ มีการพักใจต่อกันนะคะ ตอนนี้อยากกลับมาพิชิตใจคุณอีกครั้ง อยากกลับมาเริ่มต้นหรือว่าหันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน ถ้ามีเพื่อนฝูงหรือว่าคนรอบตัวอยู่ในสังคมเดียวกันแวดวงเดียวกันเขาอาจจะสอบถามเรื่องราวของคุณผ่านคนที่คุณรู้จักหรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณรู้จักและเขารู้จักให้เป็นกาวใจในการประสานให้คุณทั้งสองคนได้กลับมาพบเจอกันก็ได้นะคะ ช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้พบเจอกัน เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ สร้างฐานะให้มั่นคงเนาะ แล้วก็หัวใจของเขายังไม่ได้ให้ใครนะคะ ยังคงเก็บไว้ให้กับคุณแม้ว่าจะมีคนเข้ามาบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าโสดสนิท แต่เขาก็ไม่ได้เลือกใครนะคะ ยังคงเก็บหัวใจไว้ให้กับคนที่อยู่ในใจของเขา ก็คือคุณนั่นเองนะคะ คนที่เป็นรักเก่าของเขา คนที่เป็นรักที่อยู่ในใจของเขานะคะ อยากเดินทางมาหานะคะ The Chariot อยากมาพูดคุย อยากมาปกป้องดูแลนะคะ หลังจากที่คิดทบทวนถามใจตัวเองแล้วนะคะ สร้างฐานะมามั่นคงแล้ว อยากเอาความรักที่มีมามอบให้กับคนที่อยู่ในใจนะคะ แม้ว่าคนที่อยู่ในใจจะตั้งกำแพง สร้างกำแพงขึ้นมาสูงขนาดไหนก็ตามนะคะ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปก่อนหน้านี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจจนต้องมีกำแพงหรือว่ามีความเด็ดขาดกับเขา หรืออาจจะไม่ให้อภัยกับเขา หรือเขาอาจจะต้องฝ่าด่านหัวใจของคุณยังไงเขาก็จะพยายามเพื่อให้เขาได้ชนะใจคุณอีกครั้ง และนี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดจะทำต่อจากนี้นะคะ